งามหน้าทั้งสงขลาค่ะเปิดวาร์ปสจดังสั่งสมุนตื้บตำรวจหน้าหน่วยเลือกตั้งไม่รอดหมายจับโทษผิดจุกๆกลายเป็นประเด็นดราม่าเดือดรับวันเลือกตั้งเทศบาลทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะเมื่อมีรายงานถึงกรณีของสจรายหนึ่งที่ได้ให้ลูกน้องคนสนิททำร้ายร่างกายดาบตำรวจนิสาทิตคงเทพซึ่งปฏิบัติหน้าที่ดูแลการเลือกตั้งพื้นที่สงขลาจนได้รับบาดเจ็บ ต่อมาทางผู้อำนวยการสำนักงานการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นพร้อมเปิดเผยว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์คนหนึ่งซึ่งเป็นลูกนักการเมืองคนดังและมีผู้ติดตามเข้าไปถ่ายรูปจากนั้นมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปห้ามปรามเนื่องจากผิดกฎหมายเลือกตั้งก็สร้างความไม่พอใจให้กับตัวผู้มาใช้สิทธิ์จากนั้นจึงได้ต่อว่าเจ้าหน้าที่และก็โวยวาย และก็มาทราบภายหลังนะคะว่าผู้มาใช้สิทธิ์รายนี้คือสจคนดังซึ่งเป็นลูกชายของนักการเมืองใหญ่จังหวัดสงขลาขณะที่โลกโซเชียลได้แห่เปิดวาร์ปสจคนดังรายนี้ว่าคือใครชื่ออะไรพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมที่เกินเยียวยาว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำตามกฎแต่ทำไมถึงทำตัวได้แย่ขนาดนี้อายแทนคนทั้งจังหวัดสงขลางานนี้เรียกได้ว่าชื่อที่โด่งดังเพียงข้ามคืนเพราะโซเชียลเนี่ยชี้เป้าว่าบุคคลดังกล่าวก็คือสจก๊อฟหรือนายศิระดนัยอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นสมาชิกอบจสงขลามีดีกรีเป็นถึงลูกชายของโกถึกนายสมยศพลายด้วงรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์และสสสงขลาเขตสามพรรคประชาธิปัตย์นั่นเองค่ะ โดยสจกอล์ฟเคยเป็นถึงอดีตรองประธานสโมสรฟุตบอลนครศรียูไนเต็ดและที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการตำรวจก่อนเข้าสู่เส้นทางทางการเมืองท้องถิ่นเป็นสมาชิกอบจสงขลาจนเกิดเหตุการณ์ดราม่าดังกล่าวขึ้น ขณะที่กกต.ได้ออกแถลงการประณามเหตุการณ์ดังกล่าวที่สจคนดังสั่งลูกน้องทำร้ายดาบตำรวจปฏิบัติหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้งสงขลาพร้อมมอบเงินเยียวยาเบื้องต้นและจะพิจารณาจ่ายเงินชดเชยด้วย ล่าสุดดูเหมือนกรรมจะทำงานได้รวดเร็วมากค่ะโดยทางด้านพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าได้เปิดเผยว่าช่วงเช้าวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาศาลจังหวัดสงขลาได้ออกหมายจับผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุแล้วรวมเจ็ดคนประกอบด้วย นายศิระดนัยพลายด้วงหรือสจกอล์ฟอายุ ยี่สิบแปด ปีผู้ต้องหาที่หนึ่งในฐานะผู้ใช้จ้างวาน นายพงเทพวาดวิไลหรือหนึ่งฟรีดอมอายุ สี่สิบเอ็ด ปีผู้ต้องหาที่สองในฐานะรับคำสั่งจากนายศิระดนัยแล้วสั่งการให้นายหนุ่มเสกทองศรีกับพวกรวมห้าคนทำร้ายร่างกายดาบตำรวจนิสาทิตคงเทพนายหนุ่มเสกทองศรีค่ะอายุ สามสิบสี่ ปีผู้ต้องหาที่สามนายรพีพงษ์สวัสดิ์ชูแก้วอายุ สี่สิบ ปีผู้ต้องหาที่สี่นายจักรพงษ์เทพชุมอายุ สี่สิบห้า ปีผู้ต้องหาที่ห้านายสัสรันสง่าบ้านโคกอายุ สามสิบแปด ปีผู้ต้องหาที่หกและนายสลายุทธหนูชัยแก้วอายุ สามสิบสอง ปีผู้ต้องหาที่เจ็ด สำหรับนายศิระดนัยพลายด้วงผู้ต้องหาที่หนึ่งถูกแจ้งข้อหาร่วมกันตั้งแต่สามคนขึ้นไปต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงานการปฏิบัติการตามหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยใช้อาวุธร่วมกันทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่หรือเพราะเหตุที่จะกระทำหรือได้กระทำการตามหน้าที่โดยเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิดตามหมายจับของศาลจังหวัดสงขลา ส่วนผู้ต้องหาที่ สองถึงเจ็ด ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติการตามหน้าที่ โดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยใช้อาวุธร่วมกันทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน ซึ่งกระทำการตามหน้าที่ หรือเพราะเหตุที่จะกระทำได้หรือได้กระทำตามหน้าที่นอกจากข้อหาตามหมายจับแล้ว ทั้งเจ็ดคนจะถูกแจ้งข้อหาฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน เนื่องจากเข้าไปก่อเหตุในหน่วยเลือกตั้ง จนเมื่อเวลาเที่ยงครึ่งค่ะ ที่สภ.เมืองสงขลา สจ.ก๊อฟเดินทางมาพร้อมด้วยนายสมยศพลายด้วง สสเขตสามพรรคประชาธิปัตย์ เข้าพบพนักงานสอบสวน หลังถูกออกหมายจับ โดยเจ้าตัวก็มีสีหน้าเรียบเฉย ไม่ได้แสดงอาการกังวล ขณะที่สสสมยศพูดกับผู้สื่อข่าวเพียงสั้นๆว่า พาลูกชายมามอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ